ถ้าเราลงมือทำจนสุดความสามารถแล้ว ผลลัพธ์จะออกมาแบบไหน มันก็ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นการฝึกฝนเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ก็ทำให้สุดความสามารถนะคะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาแบบไหน เจนจิเชื่อว่ามันต้องออกมาดีที่สุดเลยล่ะค่ะ พบกับรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิกันอีกแล้วค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงวันมาฆบูชาที่ผ่านมา คงไม่ปฏิเสธกันเลยใช่ไหมคะว่า ทางพุทธศาสนานี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันเลยนะคะคุณ สาระสำคัญที่เราควรรำลึกถึงเลย ก็คือเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศสอนค่ะ แล้วมีพระภิกษุจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ดังนั้นวันนี้เจนจิขออนุญาตนำเสนอในเรื่องที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังที่ว่าคำสอนสามคำในวันมาฆบูชา ก็คือทำแต่ความดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ แต่ปัญหาก็คือหลายๆคนจะมีความสับสนในการทำความดี ยังไงล่ะคะ ก็ไม่รู้ว่าคำว่าดีมันอยู่ตรงไหนนะสิถึงจะพอดี หรืออยากจะละเว้นความชั่ว เราก็ไม่รู้อีกว่าอ้าวความชั่วเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง ก็กะกะหรือว่าคาดเดากันไป แบบงูงูปลาปลานะคะคุณ พอถึงเวลาจะทำจิตใจให้ผ่องใส ก็คาดเดาอีกว่า เอ ฉันต้องไปหาอะไรอร่อยกินดีกว่า หรือไปช้อปปิ้งดีกว่า ฉันถึงจะมีจิตใจที่ผ่องใส ซึ่งเอาจริงๆนะคะคุณ บางทีมันก็เกินความจำเป็น กลายเป็นสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องบำเรอตนเองไปซะงั้นนะคะคุณขา บางคนก็ทำความดีแบบติดอุปทาน เกินความจำเป็นอีก ทำความดีแล้วเว้นความชั่วด้วยอารมณ์ ก็คือเอาอารมณ์นำมาค่ะคุณ ฉันจะทำความดี ตอนนี้อารมณ์ฉันดี ฉันก็อยากจะทำความดี วันไหนอารมณ์ไม่ดี ก็ไม่รู้ว่าอยากจะทำความดีกันหรือเปล่านั่นเองไงคะ หรือถ้าบางคนก็อาจจะทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยการไปร้องรำทำเพลง ที่จริงอ่ะจิตใจ มันสนุกเท่านั้นเองค่ะคุณ มันไม่ได้ผ่องใสเลย พอเลยเวลาช่วงที่สนุกในการร้องรำทำเพลง คุณเชื่อไหมคะ จิตใจมันก็กลับมาหงุดหงิดงุ่นง่านนั่นอีกค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นปัญหาที่หลายๆคนเจอเจอกันทีเดียวเลย ซึ่งหลายๆคนก็เกิดความสงสัยงงงวยกันยกใหญ่ค่ะว่าเอ๊ะฉันก็พยายามทำความดีแล้วนะละเว้นความชั่วก็ทำทำจิตใจผ่องใสก็ทำแล้วแต่ทำไมนะจิตใจของฉันเนี่ยมันยังหงุดหงิดงุ่นง่านฟุ้งซ่านรำคาญทำไมจิตถึงไม่สงบสักทีก็ไม่รู้อืมนี่แหละค่ะกัลยาณมิตรที่รักทั้งหลายค่ะความงวยงงสงสัยประการนี้แลล่ะค่ะที่เราจำเป็นจะต้องมาใส่ใจใฝ่เรียนรู้ในข้อเท็จจริงของจิตว่าเป็นยังไงเราจะได้ไม่อยู่กับการใช้อารมณ์เช่น กินให้เต็มที่กินจนเกินฐานะพูดให้มันเป็นที่สะใจไปเลยจนกระทั่งกลายเป็นพูดเพ้อเจ้อทำให้มันสุดๆไปซะเลยคุณนี่แหละค่ะ การทำความดีหรือการละเว้นความชั่วหรือทำจิตใจผ่องใสด้วยการใช้อารมณ์มันก็จะเกินพอดีเลยไม่ดีพอไงคะและส่วนใหญ่คนรุ่นใหม่มักจะใช้วิธีนี้กันเยอะเพราะคิดว่านี่แหละค่ะเป็นวิธีที่ทำให้จิตใจผ่องใสแต่จริงๆแล้วเป็นความคิดที่ผิดค่ะคุณขา แน่เห็นไหมคะผิด มากมายก่ายกองเลยล่ะค่ะอ่ะเอาเป็นว่า หมดเวลาสำหรับคลิปนี้อีกแล้วค่ะคุณ เดี๋ยวเรามาเล่าต่อในการทำความดีคลิปถัดไปและละเว้นความชั่วในคลิปถัดไปรวมไปถึงทำจิตใจให้ผ่องใสในคลิปถัดไปเช่นกันค่ะ เหมือนเดิมเจนจิคงไม่ขออะไรมากค่ะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม สาระดีๆเรื่องเล่าดีๆที่เจนจินำมาฝากอยู่อย่างสม่ำเสมอถ้ามีเวลาและมีโอกาส เนี่ยแหละค่ะคือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับเจนจิเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ